สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะตลาดหนองวัวซอสวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ แพ็คละห้าสิบบาท จ้า Maintenant, je dois pas faire trop vite. Je dois faire lentement.
แปดสิบ
พันข้าวจี่ ตลาดหนองวัวซอ ของกินเยอะแยะเลย <laughs> ถุงเท่าไรนี่
ยี่สิบห้าค่ะ ใส่ถุงคือใส่ตะกร้าเลยบอกคือค่ะ เป็นค่ะตะกร้า ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบ เอาสามถุง
สามถุงเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ
พรุ่งนี้มี fc จะมากินข้าวที่บ้าน
เจ็ดสิบห้าค่ะ
หืม
อันนี้ยี่สิบ
โอ้ที่หลายแต่อีหล่ะ
จ้าแล้วก็ไม่เอาแล้วน้ำบดจ้า
เอาอยู่
หัวใจเท่าโลละจังหวัด
ไม่
อันนี้สิบห้าอันนั้น
เป็น
เป็นสามสิบห้าจ้ะ
ข้าวขาหมู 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 สิบแปด แปดวิ
ยี่สิบบาทจ้า สดๆจากสวน
จ้ะ เอาอันนี้จ้ะ เปิดเม็ดเดี๋ยวนะไม่ต้องใส่ถุงดอกคุณแม่ค่ะ
Tu voulais quoi?
อ่ากลมๆใช่
C'est là?
เป็นประหยัดผลคักเนาะ
ย่านแม่ค่ะอัน ขาดทุน
ขอบคุณค่ะ
Ciao.
ยี่สิบบาทเนาะ
จ้า
โอ้ยเฮ็ดเก่งก็เฮาเด้อนี่
เออ
เอ้ย
ได้กินบ่
กินเบิดนี่แล้ว เซตขนมเส้นบัดนี้
อืม
กินแซ่บ มากหลาย
เลี้ยงง่ายเนาะมาอยู่เมี่ยงเฮาก็ได้
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายคัก
มีอะไรอีก แกงขี้เหล็กกับไข่ป่า ต้องเป็นบุญของบ้านเพื่อสาการไว้คือบอกนี่
มื้อใดบุญ
บุญมื้อนี้ล่ะจ้ะแห่
เอา มีหมอลำบ่
บ่มี เพิ่นว่าสิมีสามมื้อสามคืนบัดนี้โลกได้มาเลยในตรงงานนั่นล่ะ มื้อแรกแหละแห่ แห่สร้าง ทางจริงๆนะคะ ทางคุณเป็น
อันใดไม่ว่ากันง่ายซ้ำกันบ่ อันเดียวกันเนาะ
ยี่สิบบาท
อันอันเอาลูกชิ้นปลาน้ำจ้ะ
ตอนนี้ นี่แซ่บจ้ะ
อ๋อเท่าไดจ๊ะ
สี่สิบบาท
ฮะ
สี่สิบ
อันได้อยู่นี่ตลอดเป็นบ่หรือสิไปพุ่นอยู่
จะไปพูดนึกจ้าหากันแล้ว
อ๋อ
เขากำลังเฮ็ด
อ๋อเช่าหรือซื้อ
ใส่ อ๋อก็เช่าเทศบาลจ้ะเสียรายเดือนให้เขา
อ๋อ อ๋อ
เสียแพงเติบอยู่ตอนนี้อยู่นะล็อกล็อกหันเกือบสี่พันขาดร้อยเดียว
อืม
แพงแพงเขาเฮ็ดใหม่มันเลยแพง
อ่าฮะ เอานี้ปะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อุ๊ย จ้าพี่นี่สาวอุดรคน อือฮึ อันนี้เปรี้ยวบ่นี่
อันมันจ้าลูก จะอมเปรี้ยวอมหวานแหน่จักหน่อยไปสละมันก็บ่ มันคักปานใด
อันเอาให้จักโลในแม่เอาเอาเอาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงพรุ่งนี้เด้อ
จ้า ได้โลบ่ลูกอ่ะ
เอาอีกหน่วยหนึ่ง
อันนู้นสิบ่ไก่ซะบ่
กายก็สร้างหัวมันละเนาะก็คิดตามกายมันตัวเนาะ
เอา
ผู้ใดมีบักม่วงเปรี้ยวอยู่แถวนี้
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะนี่ก็เปรี้ยวค่ะนี่ก็เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวมัด ต้นไหนคะ
อันนี้ขายยังไงนี่
อ๋อ อันนี้กล่องละยี่สิบบาทจ้ะแม่
อันเปรี้ยวบ่ เอาเอากล่องนึง
น้ำดอกไม้ อันนี้มันเป็นห่อแล้วจ้ะ
ยกขึ้นด้วยล่ะ บุ้ยบักม่วงเปรี้ยวพี่น้องคะพูดน่ะเพิ่นยก ก่อนจะถึงบ้านก็นั่งดื่มกาแฟกันนั่งดื่มน้ำชากันนะคะ มื้อนี้มาซื้อกับข้าว มื้ออื่น fc เพิ่นสิมาหา เพิ่นสิมาเล่นน้ำมื้ออื่น นะ เฮ็ดกับข้าวไว้รอ fc ใส่เสื้อทหารแต่ใส่ตุ้มหูสีชมพู ทั้งเข้มแข็งและก็อ่อนแอ นุ่มนวลบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
Cheers.
จ้าพี่นี่สาวอุดรคนโกก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปละคำกับพี่น้องค่ะคลิปละคำ แก้ว Ça c'est quoi chouchou? Gobelet? Ça c'est gobelet? Gobelet gobelet คือแก้วพลาสติกเนาะ Gobelet ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย